คู่เอกของรายการศึกอีมิเนนแอร์ประจำวันศุกร์ที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด น่าดูน่าสนใจน่าติดตามครับเพราะว่าเป็นมวยต่างศึกต่างสายและก็อยู่ในช่วงฟอร์มแรงทั้งคู่ครับ คนนี้ครับรณชัยสันติอุบลครับนักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีครับจากอำเภอตาลสุมนะครับ สิบสอง ครั้งหลังนี่ เสมอเพียงครั้งเดียวกับอองรีสอเดชพันธ์ที่สมุยนอกนั้นชนะหมดครับมีแก้วล็อกสามครับขึ้นมาถอดมงคลให้ ส่วนรุ้งนารายณ์มรัตนบัณฑิตนะครับจากศึกเพชรยินดีครับสิบเอ็ดไฟหลังนี่แพ้เพียงครั้งเดียวนะครับซึ่งแพ้กับพลังพลที่ราชดำเนินครับ ครั้งเดียวเท่านั้นครับนอกนั้นชนะหมดครับกรรมการวิสุทธิ์ยิ่งอุปการกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ สดเจอสดต่างศึกต่างสายรณชัยนิศักดิ์ศึกเกียรติเพชร ปล่อยตัวยกที่สามมาครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ทางด้านของ รณชัยนะครับ ได้เปรียบสิบเก้าครับ แลกแข่งกันมันหยดติ๋งแล้วครับมวยคู่นี้ครับ อุบลเจอกับประโคนชัยบุรีรัมย์ แข้งเจอแข้งครับแม่แต่เห็นมุมนี้นี่รณชัยได้รูปร่างสูงยาวนะครับแต่กระดูกมวยเป็นรอง สดแลกสดต่างศึกต่างสายเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีครับแม่เกี่ยวแล้วก็เด้อ โอ้จังหวะออกแข้งก็ดีนะครับรุ้งนารายณ์ครับ ศึกษาอยู่ที่มรัตนบัณฑิตนะครับ ชื่อเดิมก็คือเพชรศิลาสอธรรมรังสีหรือว่าเพชรศิลาเกียรติหมู่เก้าครับ วางแข้งขวาครับ โอ้จังหวะวางแข้งดีทับแทงเข่าขวาครับตั้งแขนไว้ เสียบซ้ายครับ เอ้าโหเสียบซ้ายสวยครับรณชัย แข้งซ้ายไม่ได้ครับเจอขวาของรุ้งนารายณ์ครับ แข้งขวาครับโอ้โหวางแข้งขวาสวยมากครับรุ้งนารายณ์ครับขวาอีกทีหนึ่งครับดันแม่จะแทงเขาก็แทงไม่ได้ครับโจถีบไว้เอาแทงเข่าซ้ายครับรณชัย ล็อก พยายามจะขวางครับเจอเข่าซ้ายรุ้งนารายณ์โต้ครับ เสียบมาดึงตัวออกมาได้เสียบซ้ายครับรณชัยครับ รุ้งนารายณ์ตีเข่าขวาครับรณชัยไปขวาครับแล้วก็ขวางไว้ครับรุ้งนารายณ์ครับ อ่าพยายามเด้งตีโต้ เดินเข้าหาครับรณชัย แข้งขวาอ่าแข้งซ้ายโต้ลำบากครับ อ่าพับในครับ รุ้งนารายณ์แม่วางแข้งซ้ายไปนี่โยนเก็บอาวุธครับแล้วก็แข้งขวาครับโอ้โหจังหวะออกแข้งดีกว่าครับรุ้งนารายณ์ครับ แม่ เต็มชายโครงทุกครั้งครับ อ่าเนี่ยครับแข้งซ้ายไปแล้วก็โดนเขาเก็บอาวุธได้แต่ว่าขวาของรุ้งนารายณ์ก็เก็บอาวุธได้เช่นกันนะครับอ่าครับต่างคนต่างเก็บครับ แข้งซ้ายโอ้โหฟันศอกขวาครับแล้วก็ตัดล่าง โอ้นี่ศอกเมื่อสักครู่นี้แตกเลยครับ รณชัยเหมือนรู้ตัวครับว่าแตกแน่ครับก็เลยใช้แม่ให้ใช้ไหล่ของรุ้งนารายณ์นี่เป็นที่เช็ดโอ้โหกระโดดฟันศอกขวาอีกที โอ้แตกแผลเวอร์เลยนะครับแต่เลือดไหลไม่แรงครับไหลไม่เยอะครับโอ้ปั่นป่วนเลยนะครับชุดนี้ประสานแข้งเกี่ยวแล้วฟันศอกขวาอีกทีหนึ่งฟันศอกขวาโอ้โห ย้ำไปที่เดิมครับ โอ้แต่ว่าเลือดนี่ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเลือดไม่ค่อยไหลครับรณชัยครับ อ่า ปั่นป่วนแล้วครับตอนนี้สถานการณ์นี้เปลี่ยนเสิร์ฟแล้วครับ เปลี่ยนเสิร์ฟแล้วครับสถานการณ์ครับ อยู่ที่รุ้งนารายณ์นะครับพลิกกลับมาเป็นต่อนี่ต้องคัดเลือกกันอย่างหนักเลยครับ โอ้โห อาวุธเยอะครับรุ้งนารายณ์ครับมวยคู่นี้นี่ต้องบอกว่าถึงเงินครับพลิกไปพลิกมา สามหนึ่ง ครับรุ้งนารายณ์ได้เปรียบรณชัยแล้วครับ มีตำหนิด้วยนะครับที่เปลือกคิ้วด้านซ้ายครับอ่าดักแทงขวาไป รณชัยนอกนี่ดูแล้วแหมดูแล้วไม่ work แล้วนะครับ ต้องสู้ในครับแล้วก็ตั้งแขนให้ดีนะครับไม่งั้นเจอศอกอีกรอบหนึ่ง เอาเสียบซ้ายครับรณชัยครับ กำปั้นมาครับรุ้งนารายณ์ รณชัยเดินครับเขี่ยขาหน้าครับรุ้งนารายณ์ขวางหน้าเจอเข่าซ้ายของรณชัย รุ้งนารายณ์ตีขวาครับ อ่าดึงครับ แข้งขวาครับรุ้งนารายณ์ ตั้งแขนแทงเข่าซ้ายครับรณชัยลุงลุงนารายณ์ผลักออกแทงซ้ายกำปั้นขวาวางแข้งขวา ตีซ้ายมาครับรณชัยครับกรรมการวิสุทธ์ครับแยก โอ้สลับแทงซ้ายครับ แข้งซ้ายรณชัยโอ้โหเจอซ้ายของกำปั้นอีกที โอ้โหมาครบเครื่องเลยครับนี่ดักดักศอกขวาครับปักเข้าไป โอ้ต้องบอกว่าเด็กเด็กค่ายเกียรติหมู่เก้านี่คุณภาพอาวุธครับดูครับฟันศอกขวาอีกแล้วครับ โอ้รณชัยเดินเข้าไปโดนครับตอนนี้สถานการณ์ราคากลางอากาศนี่ไหลไปไกลแล้วนะครับ อ้าวตัดล่างอ่า รณชัยเร่งครับวางแข้งซ้ายเจอขวาของรุ้งนารายณ์ครับอ้าวฟันศอกด้วยครับรณชัยตีเข่าซ้ายครับ ขวาง รุ้งนารายณ์หนีหมัดไว้เจอขวาของรณชัย ลุยต่อครับรณชัยครับรุ้งนารายณ์เตะหลุดเจอแข้งซ้ายครับ ดึงไม่ดึงไม่ล้มอีกตีเข่าซ้ายครับ แล้วก็รุ้งนารายณ์ไล่ขาไว้ครับไม่รณชัยตีไม่ได้ กรรมการแยกออกมา ลุยต่อครับรณชัย อ้าวแม่เคลียร์ไม่ได้ครับเจอแข้งซ้ายครับได้ซ้ายคืนครับเจอซ้ายอีกทีหนึ่ง แข้งขวาครับรุ้งนารายณ์ รณชัยโยกครับอืมแข้งเจอเข่าอ้าวเสียบขวาไว้ฟันศอกไม่ถึงครับ ตีเข่าซ้ายครับรณชัยครับโอ้แล้วเสียงเชียร์มาอีกแล้ว เร่งครับรณชัย เสียบขวาครับ ผลักออกแล้วเสียบซ้ายครับเจอขวากำปั้นขวาครับรุ้งนารายณ์เจอเข่าขวาของรณชัยครับตีเข่าขวาครับรณชัย โอ้ไปช็อตไปหยุดดื้อๆครับรุ้งนารายณ์ครับ แข้งซ้ายครับรณชัยครับ โอ้ดูดูยุบไปเลยครับเอาเจอแข้งซ้ายอีกแล้วครับ เอาเตะหลุดครับหมัดหนึ่งสองเจอเข่าขวาครับเสียบซ้าย โอ้โห สถานการณ์ไม่ดีครับ โอ้โหแล้วลูกนี้ครับ แม่ แลกแข้งกันแล้วตัวเองเสียหลักครับโบรณชัยหยุดเลยครับหมดยกที่สี่ครับ โอ้โหแล้วเลือดไม่ไหลนะครับทีมงานคัดเลือดดีมากครับ โอ้โหสถานการณ์เปลี่ยนเสิร์ฟครับคุณผู้ชมครับ เป็นทางด้านของรณชัยนะครับพลิกกลับมาต่อสามสิบช่วงตัวครับ เตะหลุดอีกแม่เจอแข้งซ้ายครับ รุ้งนารายณ์สถานการณ์ชักจะลำบากแล้วครับตอนนี้ รณชัยไม่แลกไม่ปะทะครับออกมาแม่ลูกข้างเชือกเขานี่ยิ่งเก่งเลยครับรณชัยนี่ โอ้โห ถ้าเกิดชนะในไฟนี้ได้เขาจะเป็นสิบสามไฟเสมอเพียงหนึ่งครับสดเหลือเกินครับ ชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับ หนึ่งร้อยเก้าปอนด์ครับคุณผู้ชมครับรณชัยมา หนึ่งร้อยแปดจุดแปด ขาดไปสองขีด แล้วจะหาตัวต่อยที่ไหนล่ะครับ นี่แหละครับ ฉายแววเงินแสนแล้วนะครับรณชัยสันติอุบลครับแหมแข้งขวาของรุ้งนารายณ์ก็ไม่มีเสียงเชียร์ครับเสียงเชียร์นี่เงียบไปเลยครับอ้าไปลื่นอีก แหมมวยมันจะแพ้นี่อะไรก็ไม่เป็นใจ หมดยกครับ น้องขอโทษพี่ครับ โอ้ชกกันได้ดีทั้งคู่ครับ เต็มที่ครับอาจารย์ปราโมทแสงอรุณครับทีมงานของเจ้า รุ้งนารายณ์ คะแนนออกมาเอกฉันท์สามเสียงนะครับ อานันต์เปี่ยมสุคนสินชัยรัศมีเฟื่องและขวัญรัตนลังสีครับ สี่สิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ดครับชูมือไปที่ทางด้านของ รณชัยสันติอุบลครับแซงยกสี่ครับเอาชนะไปอย่างสนุกตื่นเต้นเร้าใจเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ทางด้านของเจ้ารณชัยกัน